รถไฟคันแรกของโลก เป็นรถจักรไอน้ำที่มีชื่อว่าร็อกเก็ตถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 300 ปีที่แล้วในประเทศอังกฤษโดยจอร์จ สตีเฟนสัน จอร์จ สเตเฟนสัน ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการรถไฟ โดยสมัยก่อนรถไฟถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้บรรทุกถ่านหิน ลักษณะจะเป็นรถติดล้อแล่นไปตามรางและใช้สัตว์ในการลากจูง จนเมื่อจอร์จได้สร้างรถจักรไอน้ำที่สามารถแล่นได้ด้วยตัวเองได้สำเร็จ หลังจากนี้เองก็ได้มีผู้เริ่มสร้างรถจักรไอน้ำตามแบบเขาออกมาอีกหลายแบบ เพื่อใช้สำหรับขนส่งสินค้าหรือผู้คนร็อกเก็ตที่ถือได้ว่าเป็นรถไฟคันแรกของโลก การใช้รถไฟมีจุดเริ่มต้นในประเทศอังกฤษโดย เอ็ดเวิร์ด ฮีส เอ็ดเวิร์ด ฮีส เขาได้เริ่มมองหาการใช้รถไฟแทนการขนส่งทางน้ำ เขาได้พยายามให้มีการสร้างทางรถไฟระหว่างเมืองสต็อกตัน กับเมืองดาร์ลิงตันจนเรื่องได้ยินไปถึงจอร์จ สตีเฟนสัน จอร์จจึงไปพบกับเอ็ดเวิร์ด และเสนอเรื่องรถจักรไอน้ำของเขาให้เอ็ดเวิร์ดทราบ และได้รับการว่าจ้างในโครงการนี้ จนกระทั่งวันที่ 27 กันยายน ค.ศ. 1825 รถไฟคันแรกของโลกก็ได้ออกวิ่งทำให้ชาวอังกฤษในขณะนั้นแตกตื่นกับรถจักรไอน้ำคันนี้มาก ซึ่งตอนนั้นรถไฟคันนี้มีความเร็วเพียง 15 ไมล์เท่านั้นรถไฟสมัยแรกยังใช้หัวรถจักรไอน้ำ เมื่อรถไฟคันแรกได้เริ่มวิ่งและผู้คนเริ่มเห็นประโยชน์ของรถไฟ จึงได้มีแผนการสร้างทางรถไฟเพิ่มขึ้น แต่ก็ติดปัญหาเรื่องผลประโยชน์ของกลุ่มเรือบรรทุกสินค้าเรือโดยสารรถม้ารวมถึงเจ้าของที่ดินที่ทางรถไฟจะวิ่งผ่าน แต่ทางรัฐสภาอังกฤษก็สามารถประกาศให้สามารถสร้างทางรถไฟได้ เพราะมองเห็นประโยชน์หลายอย่างจากการสร้างทางรถไฟ ทางรถไฟสายต่อมาก็คือทางรถไฟสายลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์โดยมีจัดให้มีการประกวดการใช้กำลังลากจูงขบวนรถ ผลปรากฏว่ารถจักรไอน้ำชื่อร็อกเก็ตของจอร์จ สตีเฟนสันชนะการประกวดแล้วสร้างทางรถไฟสายนี้ได้สำเร็จ และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อปีค.ศ. 1830 แบบจำลองหัวรถจักรร็อกเก็ตที่สามารถวิ่งได้จริงจอร์จ สตีเฟนสัน ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นผู้สร้างหัวรถจักรเพียงอย่างเดียว ตัวเขายังเป็นผู้ควบคุมทางรถไฟอีกหลายสาย ซึ่งบางครั้งต้องควบคุมการวางรางถึง5สายด้วยจนกระทั่งอังกฤษได้มีทางรถไฟเชื่อมเมืองต่างๆไปเกือบทั่วประเทศ และประเทศอื่นๆในยุโรปก็สนใจเอารถไฟของอังกฤษนี้ไปสร้างที่ประเทศของตัวเอง นับว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกการรถไฟเป็นคนแรกของโลกก็ได้ ฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ